คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราเจอกันหลายรอบมากนะคะเพื่อนๆวันนี้มีทั้งหวยมาเลนะคะมีลาวสตาร์มีฮานอยแล้วก็มีหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนเข้ามาดูแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเราปังสุดๆนะคะเพื่อนๆหวยมาเลที่ผ่านมานะคะเราเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วนะคะแต่ว่าชุดสามตัวเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาลุ้นกันต่อค่ะเพื่อนๆคะ เรามาเริ่มดูเลยค่ะชุดเลขสามตัวหวยมาเลนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆชุดสามตัวเน้นๆนะคะต้องมีมาฝากเพื่อนๆแปดชุดเหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะเพื่อนๆเราไปเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกตั้มก็ชอบเลข นี้ค่ะ เลขเบิ้ลเลขหามนะคะมาต้องว่ามาแน่ๆค่ะวันนี้เนาะแล้วก็ตัวที่สองนะคะ สองเก้าสองค่ะ ชุดที่สามนะคะสี่เจ็ดสามนะคะ ชุดที่สี่ สี่หก เก้านะคะ แล้วก็ห้าแปดเก้า ห้าเจ็ด เก้านะคะเพื่อนๆ หกหกสามตัวสุดท้ายนะคะ เก้าสี่หนึ่งค่ะเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขชุดสามตัวที่ต้อมเจาะให้นะคะอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้กันลืมนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วเลขชุดสามตัวที่ต้อมเจาะให้ยังไม่ถูกใจนะคะกลับไปดูคลิป ในตารางมาเลได้เลยนะคะเพื่อนๆในตารางมาเลงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะเลขในตารางมาเลนะคะเข้าตรงๆนะคะสอง สาม ห้า เพื่อนๆท่านไหนที่จับเลขเป็นนะคะไปดูคลิปตารางมาเลได้เลยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ วันนี้นะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ วันนี้เราจะรับทรัพย์ทั้ง หวยมาเล หวยฮานอย ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆหุ้นนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชอบเลขไหนก็นำเลขนั้นไปเลือกซื้อไปเสี่ยงโชคได้นะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย